แตนแตนมาแล้วครับ มาแล้วครับ เฮ้ย ในที่สุดก็เอา Derek มาของ Prince Prince Derek ตัว Stream ครับ รุ่นนี้จัดว่าเด็ดบอกเลยจัดว่าเด็ด Derek Stream Advanced Material Stream นะครับ ห้าฟุตหก UL สองท่อน Action UL ลายอยู่ที่ สองขีดแปด Lure อยู่ที่ สองขีดสิบ กรัมนะครับ มี สองตัวตัวนี้ spin ตัว S spin
ใช่แล้ว
ตัวนี้ cast นะครับ ตัว bait นะฮะ spin แล้วก็ bait เรามาแกะดูกันดีกว่า ซองนี่ก็ถือว่ากระทัดรัดมากเลยคุณไม้
ครับ
ห้าฟุตหกก็เป็นคัน stream ที่แน่นอนอยู่แล้วนะ พกพาง่าย เข้าหมายง่าย ไปคลองไปหมายเขาเรียกอะไร street ใช่ไหม ถนนริมคลองอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแกะดู โอ้โห เนื้อ blank เนื้อ blank แบบสีเขียว
แบงค์สีเขียว
เป็นลายเอ็กคอร์ด
ใช่ได้เคลือบเคลือบงานครับ
ไกด์แบบสวยมาก ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พูดเล่น พูดเล่น โอ้โห อันนี้ลายไม้แท้เนี่ย
เป็นไม้แท้ครับ
ไม้แท้ ก๊อกแท้ จะไม่ใช่ limited แน่นอน แต่ถือว่าเป็นงานที่สวยมากๆ นะครับ สินค้ามาไม่เยอะ มาแค่ สิบ คันเอง นี่ครับ ลายอยู่ที่ สองขีดแปด ตัวนี้เป็น bait Lure weight อยู่ที่ สองขีดสิบ กรัม Action UL นะฮะ ตรงนี้เขียนว่า Derek Stream นะ เนื้อ blank X Cross สีเขียว ให้เห็นชัดๆ เดี๋ยวคุณไม้ถือตรงนี้ ผมจะให้ดู นี่ ตรงนี้เห็นชัดเลย ให้ดูเนื้อ blank นะ อย่าไปดูหน้าฝรั่งนะ นะ นี่เขียวๆ ชัดๆเลย ตัวนี้เป็นลาย X นะ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เกลียวใช่ไหม อ่า เป็น solid เหรอ
ไม่ครับไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่สวัสดีครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม เออ สวย ขอดู ขอดูเนื้อ blank มีความหนาอยู่นะ หนาแต่เบานะ
ว้าว
ขอ ขอจับไกด์หน่อย ขอลองยิงหน่อย โอ้โห ถนัดมือมากเลย เอ้า เรามือซ้ายนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว จับ จับมือซ้าย
แต่ไม่กว้างนะครับ
เออจับมือขวา โอ้ ฝรั่ง ฝรั่งแซวเลย อ่ะ ขอดูปลาย ดูตูดก่อน ดูตูด ดูรู ดูรูตูด นี่ เนื้อแบงค์ประมาณนี้นะครับ ไกด์ Fuji ไหมคุณไม้
ใช่ครับไก Fuji ครับ
ไกด์ Fuji ด้วย
ครับ
ตัวนี้เขาอ๋อเอาคไนลิง
เราข้างใน ครับเอาในเรื่อง
เอาคไนลิง ด้านในก็เป็นอะไร เอาคณะลิงเหมือนกัน
ครับก็ดี
นี่ครับ ต่อ Fuji เลย เห็นชัดเจน ต่อ Fuji นะครับ เห็นไหม เรามาต่อกัน ทั้งหมดมีกี่ไกด์คุณไม้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกายครับ
ตั้งแต่ทำคลิปมาเหมือนอยากได้ทุกคันเลยอะ เราควรเก็บไหม <laughs> คุณไม้เราควรเก็บไหม
อ่าคันนี้ตัวครับเวทกำลังดีครับไม่อ่อนมาก
ตัวนี้เวท สองขีดแปด เบส สองขีดแปด เบส โอ้ เวทกำลังดีเลย อันก่อนมันเป็นอะไร โอ ทู พัท ใช่ไหม
ครับ
เป็นคัน stream เหมือนกันนะ
อ่ารู้สึกอ่อนๆเลย
ตัวนั้นเวทก็อ่อนกว่า
อ่อนมากก็อ่อนๆหน่อยคันนี้
อ่อนใช่ แต่ตัวนี้รู้สึกว่า
คันนี้
Derek ตัวนี้ออกมาทำได้ดีมากเลยนะ
จะมีมันมี power lift ครับ
เออ
คันนี้จะมี power lift ดีครับ
จับ เลย งัดไม่ดีเอาหักเลย โอ้ สวยสวย ตัวนี้ลงสวยมากเลย ดูสิ คุณไม้จับอยู่ตรงเอวนะ อยู่ตรงพุงเลย อันนี้ตึงมาก ตึงมาก ถือว่าสวยงาม เอาละ ใช้ได้ เล่นช่อนข้างทางนี่สนุกนะ กระสูบสนุกเลย
ใช่ครับ
อ่า ตัวนี้คือตัวเบส ราคาท้ายคลิปนะคุณไม้นะ
ครับ
โอ้ ดูตูดคันดิ เนื้อลายไม้สวยมาก แบงค์พันกี่ใบเนี่ย
เกินสองแล้ว
อ๋อ แบงค์พันสองใบเลยเหรอ
เกินเกินสองร้อย
เกินสองใบ สามใบไหม
ไม่ถึง
ไม่เกินสามใบ สามใบมีทอน อ่า ไม้บอกสามใบมีทอน ก็สมควรนะครับ รุ่นนี้นี่ เดี๋ยวจะเป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นแน่นอนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นคัน
เป็น
spinning ครับ อ่ะ มา spinning มาดูครับ ตัวนี้ก็เป็นป้ายบอกนะครับ นี่นี่นี่อะไร Ultra Slim Blank Six Guide นะฮะ แล้วก็ เอส เอช เอ็ม Carbon ตัวนี้ก็เป็น Organize Ring นะฮะ สวยงาม สวยงาม K Guide ตัวนี้อะไร ป้าย Organize Ring นะฮะ มาดู โอ้โห งานเขาดีจริง งานเขาดีจริง อ่ะ คุณไม้ถือให้หน่อย เป็นไม้สวยนะ เป็นไม้แดงนะ
ครับ
อ่า ไม้แดงเป็นก๊อก ด้ามก๊อกนี่คือ แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปเคลือบเพิ่มนะครับ ก๊อกตัวนี้เขาปัดเชฟมาให้ ปัดเชฟมาให้ ตูดก็เป็นตูด ตูดไม้ ตูดไม้นะฮะ รีซีทแหวนตรงนี้ก็จะเป็นระบบล็อกสองชั้นนะฮะ
ใช่ครับ
หนึ่งคือล็อกลอก สองคือกันไหล
กันไหลครับใช่ถ้าถ้ามอนไปช้อนกันมันก็มอนนะ
อ่า อ่าชนปุ๊บมันก็ล็อกเลย
มันมันจะลอกมันจะมอนไม่ได้ครับ
อ่า มันจะล็อกมันก็จะหมุนไม่ได้เลยนะครับ
ใช่มอนไม่ได้เลย
ตัวนี้งานถือว่างานละเอียดมากนะคุณไม้
ครับละเอียดอยู่ครับ
แบงค์พันสามใบมีทอน
ครับ
สวยมาก เอ็นตัวนี้ก็เป็นอลูนะฮะ ดูเนื้อครับ งานที่เขาประกอบเข้าไปนะครับ ถือว่าถือว่าเด็ดเลยแหละ ท่อนแรกก็จะเป็นเนื้อ เอ็กคอร์ด ลาย เอ็กคอร์ด นะครับ เนื้อแบงค์เป็นสีเขียวเหมือนกัน สปินแล้วก็เบส
ครับ
ฮะ สปินแล้วก็เบสเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็เขียนว่า Stream Derek นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของปริ้นนะฮะ ตัวนี้เป็นอะไร อ๋อ ไหนไหนตัวนี้บอก weight อยู่ตรงไหน อ่า weight อยู่ตรงนี้ครับ Derek Stream สปิน ห้าฟุตหก สองท่อน ห้าฟุตหกนะฮะ Action เป็น UL Line อยู่ที่ สองขีดแปด ปอนด์ Lure อยู่ที่ สองขีดสิบ กรัมนะครับ มาดูครับ ไกด์เคไกด์ ไกด์เป็น Fuji อ่ะปิดบิดบิดให้โดนแสงนิดหนึ่งหน้า Fuji นะฮะเอาคไนลิงนะครับ เนื้อแบงค์คล้ายกันเลย เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันครับ
แต่ต่างกันที่ resist นะ
ครับ
อ่า ต่างกันที่ resist ดูครับ ต่อเลย เบสมีกี่ไกด์เมื่อกี้
เป็ดกายครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าไกด์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า
โอ้เก้าไป
เก้าไกด์ แล้วดูตัว spinning กี่ไกด์
มีเจ็ดกายครับ
เจ็ดไกด์ spinning มีเจ็ดไกด์ ตัวนี้เป็น
ไหลเท่ากัน
weight พอกันเลยนะ
ไหลเท่ากันไหลเท่ากันเลย
weight เท่ากันเลย
เท่ากันเลย
หักไหมเนี่ย โอ้โหคันเร็วเล็กเนื้อแบงค์เป็นสีเขียว
ไม่หักไม่หัก
อือหือ ดูดูดู
ลองสวยมาก
โอ้ลงสวยมากเลย
สวยมากครับ
เราไม่ใช่มีแค่ Stream ตัวนี้ แค่ตัวเดียว เรามี Stream อีกรุ่น อ่า เป็นคัน Derek อีกรุ่นหนึ่งใช่ไหม
อ่าไม่ใช่สตรีมนะคัน ยู แอล
อ๋อ นั่นเป็นคัน UL
ครับหกหกฟุตเจ็ดหกฟุตแปด
อ่า หกฟุตเจ็ด หกฟุตแปด แต่ตัวนี้เป็นคัน Stream นะฮะ
ครับสั่ง
เฉพาะรุ่นนี้มันเป็นรุ่น Stream แต่ตอนนี้ Derek มาเข้ามาอีกรุ่นหนึ่ง อยู่หลังร้าน เดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปมีแน่นอน พร้อมบอกราคาอย่างคุณไม้
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้มาดูรายละเอียด detail อีกครั้งหนึ่งนะ ตัวนี้นะ weight สองขีด เท่าไหร่สองขีดแปด
สองที่แปดครับ
อ่าสองขีดแปดครับ งานนี่ สวยๆ เนื้อไม้แบบสวยมากนะคุณไม้ ดูสิ งานแบบ ถือว่าจัดจัดว่าดีเลย
งานดีครับงานดีครับ งานดีอยู่ครับ
จัดว่าดีเลย ชักคันออกไปหน่อย แต่ชอบพรีซีทเขามากเลยอะ ทันสมัยมาก ก็ว่าคล้ายๆคันจีนที่เขาเอามาขายในเว็บเลย
อืมมันไม่ไม่ไม่ขายเลย
<laughs> แต่ตัวนี้นี่งานคนละเรื่องเลยนะคือ
ครับงานคนละเรื่องครับ
เนื้อแป้งเขาแบบ เกรดสูงนะ
ครับ
ต้องบอกว่าเกรดเกรดสูง ใครที่เคยใช้คัน Prince Derek มาก่อนนี่ จะรู้ดีนะครับ ในเรื่องของพวกเผาลิตคัน เซนคัน
โอ้แต่ แต่หลังนี่จะสูงเกรดสูงกว่าไอ้ไอ้ตัวปกติด้วยครับ
อ๋อแบงค์สูงกว่า
อันนี้แบงค์สูงกว่าอีก
ถ้าเกรดปลาปกติทั่วไปคือราคามันก็จะถูกลงมาด้วย แล้วก็
อันนี้ราคามันจะสูงขึ้นหน่อย
อ่าสูง
ว่าไอ้แจ็คแจ็คเท่านั้นพันเก้าห้าสิบกับสองพันอันนี้ราคามันขึ้นไปอีกน้อย
อืม น่า
น้อยหนึ่งครับ
เหมาะสำหรับตกอะไรอ่ะ คุณไม้แนะนำหน่อย
พวกพวกกระซุบครับพวกกระซุบได้ครับ
อ่ากระสูบได้
ปลาเล็กๆครับ
ปลาเล็กๆ
จริงๆปลาช่อนก็ได้
อ่า ปลาช่อนก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเอาไปเล่นกระสูบนี่แนะนำเลยนะสนุกแน่นอน
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อ่า หรือว่าช่อนข้างทาง คือช่อนข้างทางบ้านเราไซส์มันไม่ถึงกิโลอยู่ละ
ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใช้ห้าขีดหกขีดแล้วช่อนล่องสวนก็สบายสบาย
ครับ
แต่ถ้าผิดคิวโดนชะโดก็รีบตัดสายเลย
<laughs>
<laughs> อ่านะ ราคาคุณไม้มา
อ่ะ
คุยกันเลย
ราคาอยู่ที่สองพันสามร้อยบาทครับ
ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาท ค่าจัดส่งใส่ท่อ
ร้อยห้าสิบบาท
พีวีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะกับคัน
ตัวตัว ตัวสั้นครับ
Prince Derek ใช่ ท่อมันสั้น ท่อมันแค่เท่าไหร่เอง
นิดเดียวครับนี่ประมาณนี้ครับ
นี่ไง จาก จากซองนี่ไงคุณไม้ ถ้าเราพับซองใช่ไหม มันก็แค่ช่วงนี้เป็นท่อสั้น
อ่า เดี๋ยวนะเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้จะมีค่าส่งแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กับคันราคา
สองพันสาม
สองพันสามร้อย บาท บวกไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ
พันสี่ร้อยห้าสิบ
อ่า นะ ตัวนี้ก็เป็นคันที่เข้ามาใหม่ของ Prince Derek คุณไม้ลองไปหยิบอีกรุ่นมาดิ Derek เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดู
ดูไหน ได้
เป็นคัน Derek นะ มาเป็นสต็อกเต็มเลย หลังร้านนี่ เดี๋ยวเราค่อยถ่าย รอแป๊บเดียว เดี๋ยวเอาให้ดู มาเยอะครับ มา มา เนี่ย กองเต็มนี่เลย เดี๋ยวเอามาออก ออกมาข้างนอกดีกว่า โซเดียสก็มา เดี๋ยวรอรีวิว เวทแข็งเวทโหด สวยนะ ผมว่าสวย งานตัวนี้ถือว่าสวยเลย เนื้อแบงค์เขียวนะฮะ ชอบตรงนี้ เด็ดมาก เด็ดมาก บอกเลย มาละ มาละ นี่ครับตัว Derek Prince Derek ตัวนี้จะเป็น ยู แอล ยูแอล
นี่นี่
มันมาหลายเวทมากนะ
มี
บอกไว้ก่อน
เนี่ยเนี่ยสามหก
สามหก
สามแปด
สามแปด
สี่สิบ
สี่สิบ
ครับหกสิบสอง
หกสิบสอง
เป็น spinning หมดเลย
อ่ะ spinning หมดเลย
ยกเว้นตัวเนี้ย
อ่ะ
ใบเจ็ดสิบสี่ครับ
อ่านี้เจ็ดสิบสี่นะ
นี่เป็นเบส
เบส เป็นเบสนะฮะ รอคลิปหน้า จะลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับ ตัวนี้มาเร็วหมดเร็วแน่นอนครับ ไปละ สองพัน
สามร้อยบาท
สามร้อย บาท ค่าจัดส่ง EMS อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาด เตือนแล้ว ไปก่อน ขอบคุณครับที่รับชมครับ